นี่คือหนึ่งในคดีฆาตกรรมที่ยังคงเป็นปริศนาอันดำมืดที่สุดในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นสมัยใหม่ ไม่ใช่แค่ความโหดเหี้ยมที่ทำให้คดีนี้เป็นที่จดจำ แต่เป็นพฤติกรรมอันแปลกประหลาดของฆาตกรที่ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านของเหยื่อ ราวกับเป็นบ้านของตัวเอง ในคืนส่งท้ายปีเก่า วันที่ สามสิบ ธันวาคม ปี สองพัน ภายในบ้านอันเงียบสงบของครอบครัวมิยาสาวะในเขตเซตากายะ กรุงโตเกียว โศกนาฏกรรมได้เกิดขึ้น เมื่อมิกิโอะ ยาสุโกะ ภรรยา และลูกน้อยอีกสองคน คือนีนะและเร ถูกสังหารอย่างเลือดเย็น แต่สิ่งที่ทำให้ตำรวจและนักอาชญาวิทยาทั่วโลกต้องตะลึงคือ สิ่งที่ฆาตกรทำหลังจากนั้น แทนที่จะรีบหลบหนีไป เขากลับเลือกที่จะใช้เวลาอยู่ในบ้านที่อบอวลไปด้วยกลิ่นคาวเลือดนานหลายชั่วโมง ฆาตกรคนนี้ไม่รีบร้อน เขาเปิดคอมพิวเตอร์ของมิกิโอะท่องอินเทอร์เน็ตอยู่หลายครั้ง จากนั้นเดินไปเปิดตู้เย็น หยิบไอศครีมออกมาถึงสี่ถ้วย และกินมันโดยใช้วิธีบีบจากถ้วยไม่ได้ใช้ช้อน นอกจากนี้ยังดื่มชาข้าวบาเล่และกินเมลอนที่แช่อยู่ หนึ่งในหลักฐานที่น่าฉงนที่สุดคือ ฆาตกรได้รับบาดเจ็บที่มือระหว่างการต่อสู้ เขาจึงใช้ชุดปฐมพยาบาลของครอบครัวมิยาสาวะทำแผลให้ตัวเองอย่างใจเย็น และจากสภาพของโซฟาในห้องนั่งเล่น ตำรวจสันนิษฐานว่าเขางีบหลับพักผ่อน เขายังใช้ห้องน้ำและทิ้งร่องรอยเอาไว้โดยไม่กดชักโครก ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นหลักฐานสำคัญที่บ่งชี้ถึงอาหารมื้อสุดท้ายของเขา ก่อนจะจากไป เขาได้เปลี่ยนเสื้อผ้า ทิ้งเสื้อผ้าชุดเดิมและของใช้ส่วนตัวเอาไว้ ราวกับจะท้าทายกฎหมาย พฤติกรรมเช่นนี้หาได้ยากมาก มันบ่งชี้ถึงความมั่นใจในตัวเองสูงจนไม่กลัวว่าจะถูกจับ หรืออาจเป็นพฤติกรรมเชิงสัญลักษณ์ เพื่อเยาะเย้ยเหยื่อและตำรวจ การใช้เวลาในที่เกิดเหตุนานขนาดนี้ทำให้เขาทิ้งหลักฐานไว้มากมาย ทั้ง ดี เอ็น เอ และลายนิ้วมือ แต่น่าแปลกที่หลักฐานทั้งหมดกลับไม่เคยนำไปสู่ตัวฆาตกรได้เลย เวลาผ่านไปกว่าสองทศวรรษ คดีนี้ยังคงปิดไม่ลง ฆาตกรผู้ใจเย็นที่กินไอศครีมและงีบหลับในบ้านของเหยื่อยังคงลอยนวล ทิ้งไว้เพียงคำถามที่ไม่มีคำตอบว่า เขาคือใคร และเหตุใดเขาจึงทำราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นในคืนแห่งฝันร้ายนั้น